มันจะมีโหมดที่ว่าไต่หินใช่ไหมฮะโหมดโหมดล็อก
อ๋อ ครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าลูกค้าน้อยท่านมากที่จะได้มีโอกาสใช้โหมดนี้แต่สำหรับผมเองอ่ะด้วยกิจการส่วนตัวเนี่ยมันก็ได้มีโอกาสที่จะใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้งานได้จริงครับ
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับไปนะครับ เป็น Product Specialist ประจำโชว์รูม Ford RMA นะครับ วันนี้เรามี ประสบการณ์ใหม่ๆ เกี่ยวกับเป็นลูกค้าที่ใช้รถ Ranger Raptor ใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ใช้งานแบบสมบุกสมบันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผม ขออนุญาตเรียนเชิญเป็นพี่เดชามา แนะนำเกี่ยวกับการใช้รถต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับการ ใช้งานจริงของของพี่เดชานะครับ เพราะอะไรทำไมถึงถึงเลือก ไว้วางใจให้รถ Ranger Raptor เนี่ยเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานพี่เดชาครับ
อ๋อ ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผม ชื่อจริงชื่อเดชาลิ้มถาวรวงศ์นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยประกอบกิจการเกี่ยวกับเหมืองหินและโรงโม่หินนะครับ ในนามบริษัทถาวรภูรีวิศวโยธานะครับซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองครับ <coughs> ขออภัยนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย งานของผมเนี่ยค่อนข้างจะใช้ รถหนัก
ครับ
นะครับก็คือใช้งานสมบุกสมบันเป็นหลักเลยแหละเพราะว่าเราต้องวิ่งอยู่ในเหมืองนะครับก็เป็นทางที่เรียกได้ว่าออฟโรดเต็มเต็มที่นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย ผมเริ่มใช้ตัวแรก ก็คือ Ford Ranger ที หก นะครับ
อ๋อ
ก็ในตัวรุ่น สามจุดสอง Wildtrak
อืม
ใช้อยู่สัก สี่ห้า ปีนะครับก็ รู้สึกประทับใจนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
ประสิทธิภาพของตัวรถเนี่ยรวมถึง การบริการของ ศูนย์ต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับแล้วก็ที่ใช้มาเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะฮะ
อืม
จนกระทั่งเมื่อสัก สามปีที่แล้ว
ครับ
ไม่แน่ใจเวลานะครับ ทาง Ford ก็ได้เปิดตัว Ford Ranger Raptor นะฮะ ผมก็ได้ติดตามข่าวมาตลอดรวมถึงดูคลิปที่เชิญพวกสื่อมวลชนเนี่ย ไปทดสอบที่ออสเตรเลีย
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดเลยนะครับ
ครับ
ดูแล้วก็เกิดความประทับใจแล้วก็ ได้ลองติดต่อกับ ศูนย์บริการดูเขาก็สามารถจัดหารถให้ได้เราก็เลยไม่ลังเลที่จะ เลือกใช้ครับผม
ครับแล้วทีนี้พี่เดชารับรถมาแล้วแล้วเอามาใช้งานจริงนะครับรู้สึกอ่าตอบโจทย์พี่เดชายังไงบ้างอะครับ
ก็จุดแรกเลยที่ประทับใจจริงๆก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ
อืม
ระบบ โช้ค Fox ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ด้วยชื่อเสียงของ Fox เนี่ย มันทำให้เราค่อนข้างจะมั่นใจบวกกับตัวรถของ Ford เนี่ยซึ่งทำมาได้ค่อนข้างหนักแน่นเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ
ครับ
ถึงเวลาเราได้ใช้จริงเนี่ยก็รู้สึกประทับใจไม่ว่าจะเป็นทางทางไกลทางต่างจังหวัดหรือทางระยะสั้นหรือทางออฟโรดที่อยู่ในหน้างานของผมเนี่ย ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ไม่ได้มี ปัญหาอะไรเลยครับผม
หมายความว่าพี่เดชาได้ใช้ทุกโหมดของ Raptor ที่มีเลยไม่ว่าจะเป็นแบบโหมดถนนปกติบาร์ห้าอะไรอย่างนี้ใช้มาหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช้เกือบหมดแล้วฮะโดยเฉพาะมันจะมีโหมดที่ว่าไต่หินใช่ไหมฮะโหมดโหมดล็อก
อ๋อ ครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าลูกค้าน้อยท่านมากที่จะได้มีโอกาสใช้โหมดนี้แต่สำหรับผมเองอ่ะด้วยกิจการส่วนตัวเนี่ยมันก็ได้มีโอกาสที่จะใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้งานได้จริงครับ
ใช่ครับครับ อืมครับผมอยากให้พี่เดชาแชร์เกี่ยวกับอ่าประสบการณ์การใช้งานเกี่ยวกับแบบเหมือนการใช้งานในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับว่าได้ได้อ่ารับการดูแลจากฟอร์ดเป็นยังไงบ้างครับพี่เดชา
อ๋อครับก็มีอยู่สักช่วงประมาณกลางปีเนี่ยนะครับผม ได้มีโอกาสไปทำธุระที่กรุงเทพ เอ่อก็จังหวะเราเข้าปั๊มน้ำมันทำธุระส่วนตัวเนี่ย เมื่อเสร็จธุระหมดปุ๊บกลับมาขึ้นรถปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติด
อืม
เราก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบแบตเตอรี่
ครับ
ทีนี้ผมก็เลย ได้ลองประสานกับทาง call center ของ Ford RMA นะครับ
ครับ
ซึ่ง call center เนี่ยก็ช่วยประสานงานให้เป็นอย่างดี
อืม
เรียบร้อยมากแล้วก็ รีบจัดส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมามาถึงตัวรถผมในที่เกิดเหตุเนี่ย ไม่เกินสักยี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว มาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ช่วยดูแลเบื้องต้นก็ตรวจสอบปรากฏว่าแบตมันเสื่อมมันเสื่อมตามตามอายุของมัน
อืม ครับ
นะครับก็ได้ตรวจเช็คเบื้องต้นปุ๊บ แล้วก็ยังแถมนำรถของผมเนี่ยเข้าไปที่ศูนย์ Ford RMA
ครับ
ที่พระรามห้า
ครับ
นะครับ ก็ใช้เวลาตรวจสอบประมาณชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าเห็นเขาว่าเมื่อเมื่อเปลี่ยนแบตเนี่ยมันจะต้องมีการเช็คเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟเรื่องสมองกลอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ทางทางศูนย์เนี่ยก็ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
อื
แล้วก็รวดเร็วจบง่ายดีก็ถือว่าเป็นความประทับใจอะครับ
ครับงั้นไปรบกวนพี่เดชาแชร์ประสบการณ์แบบว่าเอ่อให้กับลูกค้าคนอื่นๆที่เอ๊ะเขายังสนใจเขาจะจะซื้อรถฟอร์ดแล้วตัดสินใจซื้อแล้วแต่ยังแบบมีติดข้อตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้พี่เดชาแชร์เกี่ยวกับพี่เดชารับรถ
อ๋อครับ
Raptor มาใช้อย่างเงี้ยครับ ประทับใจอะไรเกี่ยวกับรถฟอร์ดบ้างครับ
ก็หลังจากที่มีประสบการณ์ใช้จริงโดยโดยตรงเลยนะครับมาตั้งแต่รุ่น Wildtrak ที หก แล้ว
ครับ
จบจนมาถึง Raptor ก็น่าจะเป็นเวลาสักประมาณแปดปีกว่าๆแล้ว
ครับ
ที่ผ่านมาเรื่องของตัวรถเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวรถที่ สมรรถนะดีนะครับมีความหนักแน่นเหมาะเหมาะสำหรับการใช้งานจริงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกอะไรมากมายนะครับสำหรับ
อืม
ท่านผู้ชมอยู่นะครับที่ที่ มีความสนใจรถ Ford ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Raptor หรือจะเป็น Everest หรือจะเป็นรถเก๋งเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานจริงนะครับสมรรถนะ
ครับ ครับ
สูงแล้วก็มีความปลอดภัยพอสมควรเลยครับ
ได้ครับยังไงวันนี้ผมขอบคุณพี่เดชามากเลยนะครับที่มา
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ร่วมแชร์ประสบการณ์การใช้งานจริงของรถฟอร์ดนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ยังไงเดี๋ยวเรา ไปติดตามนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีลูกค้า ท่านอื่นๆนะครับมามอบประสบการณ์การใช้งานจริงเกี่ยวกับรถฟอร์ดยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้ายังไงผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ